โอ้ย ดูดิ โอ้ย โอ้เกมในฝัน รถในฝัน โอ้ my god ดีเกิน ไป ต้องมา จุดพลุ จุดพลุ โอ้โห เกลือเกิน ยากจัด โอ้โห ไม่มีจุดพลุเลย ออกยากเกิน อุ้ยลูกพี่ให้ผมเธออยากได้ จุดพลุขอร้อง ขอร้อง รถในตำนาน โอ้ รอบสุดท้ายแล้วดูทรง รถมันเต็มแล้วนะ รอบสุดท้าย
Like a Hellcat.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีกันทุกๆคนด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม Racing Master นั่นเองผมเวอร์ชัน PC นะครับผมเป็นเซิร์ฟเป็นเวอร์ชันของจีนนะ หลังจากที่พี่ปล่อยคลิปเวอร์ชันมือถือเป็นเซิร์ฟของญี่ปุ่น อันนั้นก็จะเป็นญี่ปุ่นนะมันจะมีภาษาอังกฤษนะ แต่อันนี้ เป็นเซิร์ฟของจีนมันจะไม่มีภาษาอะไรทั้งนั้น มันจะเป็นภาษาจีนล้วนเลยไม่มีภาษาอะไรทั้งนั้นวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาเล่นในเวอร์ชันของ PC ดูนะครับผมวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มรถนะ
Okay.
แล้วก็จะมารีวิวรหัสของพี่เองนะครับผมเพิ่งเล่นได้ประมาณ 5 วันหรือเปล่าวะประมาณ 5 วันนะประมาณนี้เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มรถนี่ด้วยนะมันมีอีเวนต์ล่าสุดเนี่ยปัจจุบันเลยเนี่ยมันให้เราเลือกแต่ละคันแต่พี่เลือกไว้แล้ว ก็คือเราอยากได้คันไหนนี่ก็คือ2คันนี้ที่พี่อยากได้มากนะแล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็น2คันนี้นะไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ สุ่มกาชา แล้วก็อีเวนต์ภารกิจพี่ทำได้ถึงตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะ login วันที่6ตอนแรกพี่ว่าจะกะว่าจะทำพวก quest ทั้งหมดเลยนะแล้วค่อยมาอัดคลิปแต่นี้มันต้องรอ login อีกอะเอาง่ายๆอันนี้พี่ก็ทำไปหมดนะทำไปหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่จะรีวิวคร่าวๆนะของเซิร์ฟจีนนะนี่เป็นของรางวัลแล้วก็ตัวนี้ แล้วก็นี่ที่มันเพิ่มมาวันที่18ไม่ใช่เพิ่มมาดิมันหมดเดือน12นะนี่พี่ก็เพิ่งเห็นนี่เดี๋ยวพี่ทำไปเรื่อยจนกว่าจะถึงตัวนี้นะเดี๋ยวพี่จะมาใส่นี่เห็นไหมมันจะเฟี้ยวมาก บอกเลยกิจกรรมนี้ใครมีคอมก็ลองไปโหลดมาเล่นได้นะ ลองดูลองไป search ดูนี่เล่นไปเรื่อยมันก็จะมีของรางวัลเยอะแยะเลยเนี่ยดูดิความเร็วความ speed อันนี้ speed อันนี้ควบคุมพวงมาลัยนะอันนี้ drift อันนี้เบรก เห็นไหม ประมาณนี้ นี่ พี่กำลังไล่ทำอยู่นะพอดีเพิ่งเล่นอยู่ rank พี่อยู่อันดับไหนวะ rank อยู่ไหนวะลืมละอยู่อันดับ5นี่ rank อันดับ5นี่พี่อยู่นี่อยู่เลยนะ จะไปอัน6ละ rank 6ละพี่เพิ่งเล่น แล้วก็เนี่ยใครรู้ช่วยบอกพี่หน่อยนะครับมันเติมยังไงครับเดี๋ยวพี่จะแอบเติมนะ <laughs> พี่อยากได้ชุดมากเลยเนี่ยชุดตัวเนี้ย นี่ ไม่ใช่ นี่ชุดประมาณนี้พี่แต่พี่อยากได้ชุดเนี้ยอยากได้ตัวของผู้หญิงเนี่ยเนี่ยชุดเนี้ย ชุดดำนะนี่ชุดนี้ เท่จัดมีผ้าปิดตาด้วยนะดูดิ เฟี้ยวเกินกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้ครับผมนี่เดี๋ยวพี่จะมาสุ่ม4ชั่วโมงนะ2วันมันก็จะเปลี่ยนอีเวนต์ใหม่แต่พี่อยากได้รถพวกนี้มากนี่รถตัวนี้มันจะแรงมากเลยนะพี่ดูมาแล้วนี่ค่า speed มันสูงเกินโคตรสูงอะสูงมากพี่อยากได้มากเลยถ้าแต่งก็ประมาณนี้สวย รุ่นอะไรนะเนี่ยชลอนอะไรไม่รู้ป่ะพี่ก็บอกไม่ถูกกูบูกติ <laughs> แล้วก็แม็กลาเรนแลมโบกินีนะครับผมแต่พี่อยากได้คันนี้มากแล้วก็ในโกดังพี่จะมีนี่ รถทั้งหมดที่พี่มี นี่ประมาณนี้ อันนี้พี่สุ่มได้นะเปิดกาชาได้นะยังไม่ได้แต่งนะ อุปกรณ์มีครบ นี่รอแต่งแต่พี่รอแต่งทีเดียวนะให้แต่งให้น้องๆดูแล้วก็นี่แลมโบนี่มันจะ login 2วันมั้งถ้าจำไม่ผิดนี่ login นี่วันที่2นี่เห็นไหม มันจะได้เหมือนที่พี่ลงคลิปไปมือถือคล้ายๆกันนะนี่วันที่7ก็จะได้Ferrari F8 นี่ประมาณนี้ สวย อยากได้มากรอวันที่7นะอีก2วันโอ้ยชิลมีอะไรอีกอ่ะเดี๋ยวพี่จะอัปเดตให้หมดเลยนะแล้วก็อันนี้มันไม่มีโหมด Open World ว่ะพี่อุ้ยนี่ไงอุ้ยมีอยู่เอ้าอุ้ยมันมีอยู่นี่ว่าเนี่ยเอ้าพี่คิดว่ามันไม่มีที่ว่ามันแบบใครเข้าแล้วก็ไปเล่นแบบว่าขี่ตามสไตล์ของเราอะ เข้าไปถ่ายรูปเข้าไปขี่รถเล่นนะนี่อุ้ยมีนี่ว่าเอ้าพี่เพิ่งรู้ไอ้บ้าเอ้ยมาแล้วก็นี่รีวิวรถคร่าวๆอันนี้จะเป็นไอ้รถ Extreme นะ Extreme รุ่น Extreme Class S พี่ก็มีแค่1คันเองนะ ต่อไปรุ่น Sport Class S พี่ก็มีแค่1คันอันนี้เพิ่งเขาแจกพี่ทำ quest ได้นะทำ quest อันนี้ก็สุ่มเหมือนสุ่มได้นะคันนี้ฟอร์ด มา เข้าเรื่องกันเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าตอนนี้เพชรตั้งแต่พี่เล่นมาพี่ไม่เคยสุ่มเลยนะมีทั้งหมด 13,000 กุญแจมีทั้งหมด39นะเราต้องเอาให้ได้นะคันนี้ถ้าได้ปุ๊บพี่จะเปลี่ยนมาสุ่มคลาสนี้ต่อนะโอเคไหมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกัน let's go ไป โอ้โหไม่มีพลุว่ะ ถ้ามีพลุมันจะได้นะอันนี้เป็นคลาสม่วง class A class A มีแต่รุ่นกำแจ๊สอุ้ยแจ๊สเราได้ซ้ำเราจะได้เป็นกล่อง ECU แทนนะ วิ มิซูบิชิ เอาดีๆ อุ้ยเลสเซอร์นะ ชีวิตจริงนี่อยากได้มากอยากได้คันนี้คันละล้านกว่าบาท เอาเรื่องเอาเรื่อง คาร์ดเอสยังไม่ออกนะอุ้ยออดี้สวยจัด นี่ มีคาร์ด B คาร์ด A เนี่ยคันเดียวคาร์ดม่วงเอาเรียกง่าย ได้ซ้ำมาด้วยเราจะได้เป็นกล่องแทนนะ ไปต่อ เราต้องตามหาให้เจอนะ ไม่เจอนี่คือจบเลยนะ พลุไม่จุดว่ะ จบแล้ว รถในตำนานของเรา อุ้ยได้กล่องอีกแล้ว โอ้โหได้กล่องอีก ถ้าได้ซ้ำเนี่ยมันจะได้เป็นกล่อง ECU แทนหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิด คาร์ดม่วงนะคาร์ดม่วง รถการ์ดม่วงอุ้ยอันนี้แรงอันนี้แรงคันนี้แรงแต่เหมือนจะได้ซ้ำเปล่าวะ ถ้าจะไม่ผิด โอ้โหได้ซ้ำบานเลยอะเกินไป เนี่ย แรงอยู่นะคันนี้เกลือจัด อีกรอบนึง จุดพลุจุดพลุลุ้นจุดพลุนะ จุดพลุไหม ไม่จุดว่ะ แม่งเอ้ย จะการ์ดม่วงแล้วรถคาร์ดม่วงได้ซ้ำ กูว่าไม่ออกแน่เลยว่ะเกลือจัดเลย โอ้โหได้ซ้ำ โอ้โห เกลือจัดคุณผู้ชม น้องๆ ไปอีกรอบ ต้องได้ดิ part นี้เราต้องเอาให้ได้นะ เพชรเรามีเยอะอยู่ ไม่จุดพลุอีกแล้วอ่ะพี่ขอข้ามนะ โอ้โหได้ซ้ำอีกแล้วไป ต้องมา จุดพลุ จุดพลุ โอ้โหเกลือเกิน เกลือเกินลูกพี่ โอ้โหจบแล้ว part นี้ โอ้โห ออกยากจัด ชิบหายแล้วออกยากจัดออกยากจัด ออกยากเกิน อุ้ยลูกพี่ให้ผมเธออยากได้ ออกยากจัด ยากจัด ยากจัด โอ้โห ไม่มีจุดพลุเลย ซ้ำกี่คันแล้ววะเนี่ยเพชรจะหมดแล้วว่าคุณผู้ชม สงสัยเราคงไปไม่ถึง จุดพลุขอร้อง ขอร้อง รถในตำนานโอ้ ไอแม่ ไป หัวใจจะวาย โอ้ เกลือ โอ้โห เกลือจัด รอบสุดท้ายแล้วดูทรง รถมันเต็มแล้วนะ รอบสุดท้าย คันไหนมาลุ้นกัน จะคันเขียวหรือคันน้ำเงิน ขอเป็นคันน้ำเงินคันเขียวก็ได้นะคันเขียวก็แรงคันน้ำเงินก็ได้นะ มา ลุ้นลุ้น ลุ้นได้กล่อง ECU บาน ออดิมา แม็กลาเลนว่ะ แม็กลาเลนว่ะ แม็กลาเลนก็เอา โอ้โห มาอีกคันไหม เอา ได้2 คัน อุ้ย อ๋อนี่คัดเอนี่ว่ะอุ้ยคือคุ้มอยู่คุ้มอยู่ โอ้โหแม็กลาเลนออกว่ะคุณผู้ชม โอเคถือว่าโอเค แถมเอาแถม ต้องมาดิวะ พุ ไม่พุวะ อีกรอบนึงนะอีกรอบนึงนะขออีกรอบเดียวเพราะว่ามันจะเหลือประมาณอีกพันนี้เนี่ยเราไว้แต่งรถไอ้ เหมือนจะเต็ม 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 โอ้โห ลุ้นไรลุ้นไร ขอร้อง ดูคติดูคติ ดูคติ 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 โอ้โหอะไรวะเนี่ย รุ่นอะไรวะซีวิกเหรอ อันนี้คัดม่วงหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด มันต้องคัดสีทองครับอันนี้ไม่ใช่ มา นี่ไง ดูคติ แล้วมาจริง แล้วมาจริงโคตรคุ้ม โอ้ย my god โอ้ my god โอ้ยลูกรัก โคตรคุ้ม คุ้ม เอาไอ้ขนลุกว่า หลังจากที่เราทำ quest และเก็บสะสมออมเพชรออมกุญแจ โอ้โหย โอ้ย น้ำตาจะไหล เพชรเหลือ 1,300 พอดีได้แต่งอยู่นะฮะ โอ้โหย แม่งปลดล็อกอะไรหลายอย่างจัด โอ้โหในที่สุด บอกเลยใครก็ได้จังหวะนี้ ได้กล่อง ได้ ECU ด้วยเหรอ ฮะ มันแถมกล่องเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ตกใจหมด น้องขนลุกว่าเพชรเหลือด้วยนะเกือบเกลือโอ้โห ดูดิปลดล็อกอะไรบ้างก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ย ไปดูในรถกัน เรามี24คันแล้วนะตอนนี้เนี่ยไอ้รถที่มันได้ซ้ำเดี๋ยวพี่จะบอก เนี่ยรถได้ซ้ำเนี่ยมันจะให้เป็นกล่อง ECU แทนนะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะบวกทีละ10ทีละ10หรือเปล่าอันนี้จำไม่ผิดนะเราไปเพิ่มได้แล้วรถมันจะแรงมากโอ้โห my god เราดู speed ดูเท่าไหร่อ่ะ อ้าวไม่ใช่ อ๋อตอนนี้มันยังได้5อยู่นะถ้าเราอัพเต็มอะรับรองโอ้โห my god ของดีอะบอกเลย โอ้ จะแล้วแม็กลาเรนพี่อยู่ไหนวะ นี่อีกโอ้โหแม็กลาเรน my god โอ้ดู status มันดีโคตรคุ้มอ่ะบอกเลย อย่างเอาอ่ะ status อ่ะ อันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะโอ้ my god อยากจะร้องไห้ไอ้คันนี้โคตรแรงเลยเนี่ยดูดิ speed โคตรแรงอ่ะถ้าอัพเต็มอ่ะ โอ้โห นี่ฮะ อันนี้ก็แรงนะ โอ้โหเอาทีละคันนะ part นี้ อู้นี่โอ้โหนี่อีกอันนี้พี่ทำ quest ได้นะโอ้โห GT อะไรนะ คือเลือกรุ่นอะไรวะพี่จำชื่อไม่ได้โลตัสส้นตีนอะไรไม่ใช่ อีโวล่าอีโวล่าโอ้โหคันนี้ก็สวยบอกเลย มาพระเอกหลักของเราครับคือคันนี้ โอ้ย บอกเลย อัพเครื่องก่อนเลยนะฮะ ทรัพยากรเราพอเปล่าวะเนี่ย ได้แค่ไหนแค่นั้นนะ เวล5อุ้ยไม่ได้ว่ะขาดเท่าไหร่ขาดอีก150อ่ะ ซื้อได้ปะ ซื้อได้อยู่เว้ย เอ้าซื้อได้ รออะไรล่ะครับ เวล5ทรัพยากรเราเหลือๆโอ้โหเวล5โอ้โหเวล5โอ้โห number one number god เอ็ดดู status ซี่วัยรุ่น นี่เรามาปรับตรงนี้ต่ออีกนะ ไล่ step เอา step เราชอบเลยนี่บวกไป บวกไปอีกอุ้ยอันนี้มันทะลุกราฟแล้วเนี่ย ทะลุกราฟแล้วอ่ะ เกินไปพี่ diff บอ diff อุ้ย diff มันไม่ค่อยดีว่ะเพิ่ม diff อีกนิด นี่นะฮะ นี่เพิ่ม diff นี่ประมาณนี้ โอ้โห my god 8.8 ความแรงอ่ะ โอ้โห my god บอกเลยมาดูตรงนี้ต่อนะครับผมในส่วนตรงนี้มันจะเสียตังค์เสียเป็นเพชรเป็นพลอยนะซึ่งมันต้องเติมดูสีดิ นี่นะ โอ้ เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวเรานำมาแต่ง step เดิมของเรา มาแต่ง step อันดับแรกก็จะเป็น เอาสีก่อนนะสี เราจะสีอะไรดีวะสีขาวไหม ขออนุญาตโอ้โหโคตรพรีเมียม กระจกดำนะเอาเป็นสปอร์ตนะสปอร์ตนี่โอ้โหเย็ดเค กระโปรงดำนะ เอาแบบแพนด้าแพนด้า แพนด้าแพนด้า นี่สีขาวอะ นี่ clean ขออนุญาตเสียเวลาตรงนี้หน่อยนะแป๊บหนึ่ง ต่อไปเป็น ของพวกนี้มันจะเป็นลายล้อนะ ชอบอันนี้พี่ชอบ แต่ง stone นี้ stone ทุยสไตล์นี้ อันนี้จะเป็นสี นี่ฮะ อันนี้ต้องเติมนะแต่พี่เติมไม่เป็นน่ะ ถ้าเติมเป็นเนี่ยพี่เติมนานแล้วอันนี้จะเป็น สีนะ มีหลายแบบ ใครโหลดมาเลยก็ถ้าใครเติมเป็นก็บอกพี่นะ พี่จะไปเติม เดี๋ยวพี่จะแอบเติม ต่อไปครับผมระดับสเต็ปโชค แน่นอนครับผม strut เอาเป็นตัวสุดท้ายนะเพราะมันปรับได้ต่ำสุดนะ นี่ดู นี่ดู โอ้โหแม่งหล่อจัด เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ย200อยู่เลยชิวๆล้อแม็กครับผม หรือจะเอาล้อเดิมปะ ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นสเต็ปอะไรนะอ๋อนี่ล้น จะเอาติดซุ้มไหมไม่เอาพี่ว่าเอานี้แหละดีละสวยละ โอ้โหล้อแม็กอ๋อนึกว่ามี <laughs> นึกว่ามีแต่เสียตังค์ทั้งนั้น นี่นะฮะขออนุญาต อุ้ยล้อนี้ก็สวยนะ มันปรับได้นะนี่ ระดับความกว้าง ของล้อสวยว่าเอา10เลยแล้วกัน ล้อหลังเอาอยู่ที่105ไหม นี่ฮะเอาแบบ เฮ้ยอันนี้พี่ลองดูแล้วนะถ้าเราปรับยางบางสุดๆอะรถแม่งวิ่งไม่ออกเลยว่ะมันลื่นเลยอะมันต้องมียางนะ <laughs> พี่เคยลองอยู่นะ แม่งมันเกี่ยวกันด้วยเหรอวะเพิ่งรู้ ก็สเต็ป อันนี้จะเป็นติดซุ้มไหม นี่นะสเต็ปไล่ออกข้าง ยางนี่จะเอาแบบรัดหรือว่าเอางี้นะ เอาเป็นนี้แล้วกัน ล้อหลังเหมือนเดิมครับ นี่ล้นล้นนิดนึงฮะล้อล้นล้อล้น ล้อล้นนิดนึง ยางก็ประมาณนี้นะนี่เห็นไหมเฟี้ยว สวยบอกเลย อันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวล้อตัวนี้นะตัวนี้มันจะปรับสีได้นะล้อแม็ก สีชุบเหรอโครเมียม ไม่ใช่ไม่ใช่ สีโครเมียมเหรอวะ ขอบดำ แล้วจะเอาโครเมียมขอบดำนี่ โอ้โหเย็ดเข้แม่เจ้า ลายไหนนะเมื่อกี้เนี่ยลายนี้นะ mark ไว้ก่อน ลายนี้ก็สวยป่ะ ลายนี้ก็สวยนะ มีเยอะครับผมโอ้ยนี่ ชิวโอ้ย ล้อนี้อะโอ้โห ปั๊มเบรกแบมโบนี่เดี๋ยวพี่ชอบล้อนี้ โอ้ my god สวยมาก ล้อ CE ก็มีนะ อันนี้เข้าขั้นถึงเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งแล้วอันนี้พี่ไม่รู้นะ ขออภัยด้วย แม่งเอ้ยชอบล้อนี้ว่ะ โอ้โหเชี่ยสวยเกิน โอ้โหสวยเกินสวยเกิน หมดแล้วนะ นี่ VIP จัดโคตรพรีเมียม แต่งเต็ม number one number god บอกเลย มีสีอื่นไหม อันนี้พี่ขออนุญาตนะแต่พี่เอาสีขาวแหละเดี๋ยวพี่ขอดูไล่สีอื่นมันมีหลายสีนะ นี่ เอาไว้แอค สีแบบเสียเพชรเสียเพชรก็มีนะ สีเทาแลมโบอย่างเงี้ยโอ้โหนี่ก็ เอาเรื่องอยู่นะ นี่นะสีฟ้านะ โอ้โห แมวเริ่มเลอะเทอะแล้ว นี่ แต่เราจะเอานี่คลีนนะ ทั้งหมด โอ้โหเหลือๆเพชรเรา จ่ายไปเลยครับ เรียบร้อย save เอาไว้ใน port แรกเลย โอ้โหบอกเลย แอคอาร์สมาร์ทด็อก ปักหมุดเลยละกัน วิสวยเกินลูกพี่ดูดิ โอ้โห โอ้โห โอ้โหบอกเลย คือแบบพี่อดทนมา นานมากที่พี่เล่นมา คือแบบพี่เก็บกุญแจเก็บเล็กผสมน้อย ดู เก็บเพชรมาเพื่อที่จะมาสุ่มคันนี้เลยนะ ในที่สุด แม่งเอ้ย โอ้โหดู โอ้โห น้ำตาจะไหลว่ะ มาเดี๋ยวนี้เอาไว้ part หน้านะเดี๋ยวเราจะมีโอ้โห เดี๋ยวเราไปขี่รถเล่นนะ อันนี้พี่ไม่เคยรู้นะ มันเล่นได้ปะเข้าได้ปะ เข้าได้ โหมด Open World ไปขี่รถเล่นนะเดี๋ยวพี่จะลองความเร็วมันดู มา โอ้ย เอาดีๆ อุ้ยเกมแบบน่าเล่นมากเกมฟรีด้วยนะ ดูแมปครับโอ้โหแผนที่ โอ้ my god โอ้รถโคตรแรง โอ้ยรถโคตรแรงรถโคตรแรง รถโคตรแรง โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวขอจอดตรงนี้เลย จอดตรงนี้เลย ขออนุญาตจอดตรงนี้แป๊บ แต่รถโคตรแรงตอนเนี้ย <laughs> โอ้ยรถโคตรแรง ลงจากรถโคตรไว โอ้ยดูดิ โอ้ยโอ้เกมในฝัน รถในฝัน โอ้ my god ดีเกิน ดูดิเฮ้ยเดี๋ยวภาพเดี๋ยวพี่ขออนุญาตปรับภาพใหม่นะ มันเป็นภาพพี่ตั้งเป็นภาพภาพยนตร์นะนี่เป็นสีสดเลยนะสีสด นี่ เย็ดแค่ แม่งเอ้ย เกมอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้ยไปตัดลง TikTok A C C C 2 C ซู C ซู โอ้โห my god โอ้โหภาพนี้สวยภาพนี้สวยสีภาพนี้สวย เดี๋ยวพี่พาเลาะแต่รถตอนนี้โคตรแรงเลย โอ้โห อันนี้อะไรอะร้านคาเฟ่เหรอ ขออนุญาตแอคหน่อย ขออนุญาตแอคหน่อยโอ้ยคาเฟ่ว่าคาเฟ่ <laughs> คาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่สมมตินะสมมติคาเฟ่จอดลงคาเฟ่ดิ โอ้โหท่าลงรถอย่างเอา มันน่าจะเปิดประทุนได้นะรถคันนี้ โอ้โห สมมติมองไกลๆนะ สมมติเราเป็นคนนอก โอ้ยรถใครวะโคตรสวยเลยอุ้ยรถใครวะเนี่ยโคตรสวย โอ้ยรถใครวะ อ๋อรถเราเอง โทษที โอ้ยสวยจ้าด สวยมากแผนที่ก็สวยมาก โอ้ชนชนชน sorry ขออนุญาตดูในรถนี่ โอ้ในรถแปลงร่างโคตรเร็วเลย โอ้โห โอ้รถแรงรถแรงรถแรงจัด อันนี้จะเป็นโซนถ่ายรูปนะ เอามุมนอกดีกว่ามุมนี้ดีกว่า นี่มุมนี้สวยมุมนี้สวย ถ้าใครชอบแบบชอบเล่นเกมรถพร้อมเขาเรียกว่าอะไรถ่ายรูปแบบเกมนี้ตอบโจทย์บอกเลย เหมือนพี่เนี่ย โอ้ยเท่เกินลูกพี่ ดูโห โห มุมไหนสวยวะเนี่ย ไม่มีมุมไหนดีเลย ขออนุญาต เสียเวลาตรงนี้แป๊บนึงนะ หือ my god โอเคสวยครับผมประมาณนี้ ขึ้นรถเลยโอ้แม่เจ้า อันนี้เป็นร้านอะไรวะเนี่ยร้านนี้ร้านอะไรวะ ตอนนี้เราอยู่นี่นะอันนี้คือร้านอะไรอ่ะ ขออนุญาตเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดู อ๋อร้านคาเฟ่เมื่อกี้ โอ้มาเดี๋ยวมาดูแผนที่อะ เห็นใน TikTok เต็มเลยนะคนเล่นเต็มเลยนะ ดูแผนที่เนี่ยโอ้ย รถกูก็แรงเกิน <laughs> รถกูก็แรงโอ้ทางตันครับผม <laughs> ให้เราไปดูแผนที่อื่นกัน นี่อันนี้ก็ดูดีนะเดี๋ยวพี่พาไป ชมจบใน part เดียวไปเลย ไปครับ โอ้รถโคตรแรง แต่เลี้ยวยากนะ เลี้ยวยากว่ะ โอ้โห รถแรงเกินลูกพี่ โอ้โหเจอละเจอมุมอร่อยละเจอมุมอร่อยละ พี่เจอมุมอร่อยแล้วว่ะ จอดดิ พี่เจอมุมอร่อย เห็นข้างหลังไหม ภูเขาอะไรโอ้มันดูไม่ได้อ่ะภูเขาฟูจินี่ โอ้ย my god โอ้ย อุ้ยเสียงอะไรวะ อ้าวมีคนเฉยเลยถ้ามันเข้าไปยังไงอะเข้าไปยังไงอะ <laughs> เข้าไปยังไงอะ โอ้โหดูรถดิรถใครวะเนี่ย my god สวยจัด ไปเราพาชมแผนที่กัน โอเคเราไม่สนใจ โอ้ my god รถแม่งก็แรงเกินรถเนี่ย ดูดิโอ้ คอมกูจะพัง โอ้โห เลี้ยวโคตรยาก โอ้โห map โหลดไม่ทันนะบอกเลย รถแรงจัด โอ้โห ช่วงนี้จีนเขาน่าจะนอนกันอยู่นะ ดูทรงละ อันนี้ไปได้ไหมเนี่ยไปได้ไปได้ไปได้นะ นี่ไปได้อันนี้ไปได้ โอ้ รถโคตรแรง หาวิวสวยๆดิ โอ้ยรถกูก็แรงเกิน โอ้โห มุมนี้ สุดจัด โอ้โหแม่ก็มันไปได้ทุกที่เหรอวะเนี่ย โอ้พี่ก็เปิดกว้างเกิน จุดถ่ายรูปอีกตรงนี้ โอ้กระตุกกระตุกกระตุก my god นี่ไงมีคนด้วย โอ้โห แล้วคนมีแต่หัวมีแต่ตัว โอ้ my god สวยจัด เสียงดับรถโคตรเท่โอ้ย my god ชอบมาก ชอบมาก โอเคครับผม พี่ก็จบคลิปนี้เลยดีกว่า ปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผมกับท่าเท่ๆหล่อๆแอคอาร์สมาร์ทด็อกของพี่นั่นเองเฮ้ยผมคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเวลาหมดหมดเวลานะครับผมใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง 144p กันด้วยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันนะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
Here we go.